หนุ่มๆรู้ไหมคะ ยิ่งพุงใหญ่ขึ้น ฮอร์โมนเพศชายก็ยิ่งลดลง มีงานวิจัยทางการแพทย์ พบความจริงที่น่าตกใจว่า ยิ่งพุงใหญ่เท่าไหร่ ฮอร์โมนเพศชายก็ยิ่งลดลงเท่านั้น และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรูปร่างหน้าตา แต่เป็นเรื่องของสุขภาพที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตคุณผู้ชายโดยตรงเลยล่ะค่ะ เหตุผลที่พุงเป็นศัตรูของความเป็นชายเมื่อไขมันกลายเป็นโรงงานผลิตฮอร์โมนเพศหญิง คุณผู้ชายหลายคนอาจไม่รู้ว่า ไขมันที่สะสมในร่างกาย โดยเฉพาะไขมันที่หน้าท้อง ไม่ได้นิ่งเฉยๆ แต่มันทำงานเหมือนโรงงานเคมี ที่แปลงฮอร์โมนเพศชาย เทสโทสเตอโรน ให้กลายเป็นฮอร์โมนเพศหญิง เอสโตรเจนกลไกที่น่าสนใจก็คือ ในไขมันมีเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่าอะโรมาเตส ทำหน้าที่เปลี่ยนฮอร์โมนเพศชาย ให้กลายเป็นฮอร์โมนเพศหญิง ยิ่งมีไขมันมาก เอนไซม์ตัวนี้ก็ยิ่งทำงานหนัก ผลก็คือฮอร์โมนเพศชายในร่างกายลดลงเรื่อยๆ จากการศึกษาพบว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฮอร์โมนเอสโตรเจนในผู้ชาย มาจากการแปลงจากฮอร์โมนเพศชายนี่เองค่ะโดยเฉพาะในคนที่มีไขมันสะสมมาก ปัญหาก็จะยิ่งรุนแรงขึ้น เมื่อฮอร์โมนเพศชายลดลง ผลที่ตามมาไม่ได้มีแค่เรื่องสมรรถภาพทางเพศเท่านั้น แต่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมอย่างมากค่ะ ทั้งกล้ามเนื้อลีบ ความแข็งแรงลดลง อ้วนง่ายขึ้นเรื่อยๆ เต้านมโต อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย เสี่ยงโรคเรื้อรังเพิ่มมากขึ้นคนที่มีปัญหาสมรรถภาพทางเพศเสื่อม หากปล่อยไว้สักสิบปี จะมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจ และเส้นเลือดสมองมากกว่าคนที่ไม่เสื่อมสมรรถภาพ ห้าสิบ เท่า เพราะเส้นเลือดเล็กที่มีผลต่อการแข็งตัวของอวัยวะเพศ หากปล่อยไว้นาน ย่อมส่งผลต่อเส้นเลือดใหญ่ จนนำไปสู่โรคร้ายแรงอื่นๆได้ค่ะ การแพทย์จีนจึงเน้นการดูแลภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศจากต้นเหตุและฟื้นฟูโดยองค์รวม เอินเวย์ได้คัดเลือกต้นตำรับยาเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี เพื่อเสริมสร้างสารจริงของไต ปรับหยินหยางของไตให้สมบูรณ์ ระบายพลังลมปราณในตับ บำรุงเส้นเอ็น ผลักดันให้เลือดไปหล่อเลี้ยงระบบสืบพันธุ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ปรับการหลั่งน้ำอสุจิให้เป็นปกติ บำรุงม้าม เพื่อเสริมสร้างพลังลมปราณ เลือด และกล้ามเนื้อให้สมดุลแข็งแรง ไม่เพียงแต่ช่วยคลายความกังวล สำหรับผู้ที่มีอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ยังฟื้นฟูและส่งเสริมสุขภาพโดยรวมให้แข็งแรงและสมดุลด้วยค่ะ ใส่ใจดูแล แก้ไขได้ทัน เพื่อสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ส่งเสริมชีวิตคู่ให้หวานชื่นและมั่นคงไปอีกนาน การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า